ทำงานแบบออโต้ก็คือเราวางโดรนไว้กดสตาร์ทปุ๊บมันก็ออกไปฉีดพ่นของมันเองเลย ตรงตำแหน่งตรงจุดตรงที่แขนมันพับเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ไฟฟ้าถ้าเราลืมล็อกแขนอ่ะมันจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเลยครับว่าแขนไม่ได้ล็อกแบบอย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยครับพี่เวลาเรามาถึงที่แปลงนาแล้วอะสิ่งแรกที่อยากจะให้พี่ทำคือเตรียมตัวลำคือกางแขนให้เรียบร้อยนะครับมาเรามาเริ่มที่แขนแรกนะครับแขนแรกด้านหน้าตรงนี้อ่าพี่แค่ทำการยกแล้วกดอันนี้ลงไปพี่ทำเองเลยก็ได้ครับยกขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วพี่กดตรงนี้ล็อกเข้าไปให้ดังแป๊กกดแรงๆเลยครับ อ่ากดเลยระวังหนีบมือโอเคนะนี่คือการล็อกล็อกแขนหน้าเรียบร้อยนะครับโฟมเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะแตกต่างจากคนอื่นคือมันจะใหญ่นะครับอ่ะพี่เอาด้านข้างออกเลยด้านข้างจะเป็นโฟมเล็ก นะเอาโฟมออกเลย นั่นแหละครับก็ให้กางแขนด้านข้างโดยการกางเอาแขนบนกางออกก่อนนะพี่ล้มล้มแขนบนลงไปด้านนู้นเลย ครับผมแล้วก็กดล็อกทันทีเลยครับสุดเลยครับแล้วกดล็อก โอเคครับพี่อ่าแล้วก็ต่อด้วยแขนล่าง ครับดึงออก ครับ แล้วก็กดล็อกตรงนี้เอานิ้วกดล็อกอ่า ต่อไปครับพี่อันนี้นะอันนี้เราทำมาให้เป็นพิเศษคือเป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยเอาไว้แปะแบตเตอรี่เวลาพี่ใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับมันจะได้กระจายการใช้งานให้เท่ากันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มีแถมมาให้ก็คือท่อน้ำยาสำรองเผื่อตรงไหนมันแตกนะครับก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เองนะต่อไปครับอันนี้จะเป็นอะไหล่เล็กน้อยนะครับที่จะเอาไว้ใช้งานนะครับอันนี้เป็นสายไฟสำหรับเครื่องชาร์จจะมีชุดไขควงนะครับที่เหลือก็จะเป็นอะไหล่สำหรับการซ่อมแซมเล็กน้อยยกตัวอย่างเช่นแหวนตัวน็อตอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆก็คือจะมีให้หมดพร้อมกับตัวรีโมทนะครับอันนี้คือแท่ง อาร์ ที เค นะครับเราจะใส่เพื่อที่จะขยายสัญญาณ จี พี เอส ให้กับรีโมทข้อดีก็คือการวัดพิกัดเนี่ยละเอียดขึ้นอีกสิบเท่าจากหกสิบเซนเนี่ยเหลือประมาณหกเซนนะครับแต่ข้อเสียก็คือเนื่องจากตัวนี้เป็น อาร์ ที เค ขนาดเล็กเนี่ยมันจะรับสัญญาณช้านิดนึงนะอาจจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีในการรับสัญญาณแต่ถามว่าความคลาดเคลื่อนของการทำงานเนี่ยหกสิบเซน หกสิบเซนก็น่าจะประมาณนี้นะกับหกเซนประมาณนี้สำหรับการทำการเกษตรแล้วเนี่ยโดยเฉพาะฉีดฉีดแปลงนากว้างๆอย่างเงี้ยความคลาดเคลื่อนหกสิบเซนเนี่ย มันไม่มีผลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้ อาร์ ที เค ก็ได้ ถ้าใช้แบตเตอรี่ของรีโมทอย่างเดียว แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงด้ามจับ มีอยู่ สอง ก้อนในนี้แล้วนะ built-in เลยนะครับ ตัวนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถอยู่ได้ สอง ชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมง เสร็จปุ๊บนะ ก้อนที่ สอง ที่เขาให้มาก็คือตัวนี้ วิธีการใส่ก็คือให้กดปุ่มด้านล่างนะครับ ฝาจะเปิดออก พี่ก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยเสียบเข้าไป ด้านล่าง กดและดันขึ้น มันก็จะล็อกนะครับ แล้วก็ปิด ตอนนี้มันจะใช้แบตเตอรี่เสริมก่อน พอแบตเตอรี่เสริมหมด มันจะใช้แบตเตอรี่ในด้าม พอแบตเตอรี่เสริมหมดปุ๊บ เราสามารถถอดออกได้เลยนะครับ โดยการเปิดฝากดปุ่มเล็กๆตรงนี้ ดันลง นะครับ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ระหว่างที่ใช้งานอยู่เนี่ย มันก็สลับไปสลับไปใช้ก้อนนี้เองอัตโนมัติ ระหว่างที่เราใช้ก้อนที่อยู่ในในรีโมทเนี่ย พี่ก็เอาแบตเตอรี่ก้อนนี้มาเสียบที่แท่นชาร์จ แล้วก็เอาอะแดปเตอร์เนี่ยเสียบเข้าที่แท่นชาร์จ สายไฟเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย พอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเสียงร้องเรียกแบตเตอรี่รีโมทเต็มแล้ว พี่ก็เอาแบตเตอรี่รีโมทก้อนนี้นะครับมาใส่ต่อเลย จังหวะที่พี่ใส่แบตเตอรี่ก้อนนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะทำเลยก็คือพลังงานจากแบตเตอรี่ก้อนนี้เขาจะมาชาร์จที่ด้ามให้เต็มอ่าระหว่างนี้เขาก็จะใช้ทั้งสองก้อน คือเอาก้อนนี้มาชาร์จก้อนนี้ให้เต็ม พอก้อนนี้เต็มเสร็จปุ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะตัดไฟจากก้อนนี้มาใช้ก้อนนี้ และก้อนนี้ก็จะหมด พี่ก็เอาก้อนนี้ออกมาเสียบชาร์จได้ เพราะฉะนั้นมันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำงานได้ทั้งวัน คือการวาดสิ่งกีดขวางเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนพี่ยกตัวอย่างเช่นเราเดินไปถึงตรงต้นไม้ตรงโน้นพี่สามารถที่จะสร้างสิ่งกีดขวางเนี่ยสร้างเกาะกำบังของโดรนเนี่ยให้มันอยู่รอบต้นไม้ได้เลยเพราะฉะนั้นโดรนเวลาเขาทำงานไปเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าต้นไม้เขาจะกลับก่อนดึงตัวกลับก่อนเสมอนะครับปุ่มที่สามคือ calibration point calibration point คือจุดสอบเทียบพิกัดทำไมเราถึงต้องสอบเทียบพิกัดเพราะพิกัด จี พี เอส ในแต่ละวินาทีแต่ละชั่วโมงแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยพิกัด จี พี เอส มันเพี้ยนไปไม่เท่ากันพี่เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำงานแต่ละแต่ละแปลงเนี่ยในครั้งแรกที่เราจะปล่อยโดรนออกไปเนี่ยเราจะต้องสอบเทียบพิกัดกลับมาเพราะฉะนั้นจุดสอบเทียบพิกัดเนี่ยเป็นจุดสำคัญแล้วมันก็จะมีการ save การอะไรอยู่ข้างล่างซึ่งซึ่งไม่ยากนะครับเดี๋ยวอย่างแรกเราจะไปวาดแปลงกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนพี่ศึกษาระบบวิธีการมองแปลงว่าตรงไหนคือจุดหัวเลี้ยวตรงไหนคือเส้นตรงที่เราไม่ต้องไปจุดเพราะฉะนั้นการจุดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพี่มีแปลงนาแบบนี้โค้งออกมาแบบนี้แล้วตรงนี้ตรงตรงนี้โค้งและตรงนี้ตรงแล้วตรงนี้ก็ตัดอย่างนี้วิธีการวาดแปลงเราคือสมมุติว่าจุดนี้คือจุดแรกพี่ก็จิ้มเลยระหว่างที่มันเป็นเส้นตรงไปถึงตรงจุดนี้ไม่ต้องจิ้มครับเดินไปให้จนถึงสุดแล้วไปจิ้มทีเดียว ส่วนตรงนี้ถ้ามันเป็นเหลี่ยมโค้งเป็นโค้งเป็น ยู แบบนี้ก็ให้เราจิ้มทุกๆ ห้าถึงสิบ เมตรพี่ก็จิ้ม จิ้มจิ้มมันก็จะเป็นโค้งตาม ตามที่พี่จิ้ม ส่วนนี้ที่เป็นเส้นตรงไม่ต้องจิ้มละพี่มาจิ้มตรงนิ้วโป้งตรงนี้เลยจึ๊ก ส่วนนี้ก็จิ้มจิ้มจิ้ม ตรงนี้เป็นเส้นตรงก็ไม่ต้องจิ้มแล้วเพราะจุดสุดท้ายกับจุดแรกมันจะมาเชื่อมกันเองโดยอัตโนมัตินี่คือการนี่คือการวาดขอบแปลงนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาวาดเริ่มวาดขอบแปลงนี้กันไปไปเดินกันครับพี่เพราะฉะนั้นจุดแรกนะครับจุดแรกที่เราจะวาดเนี่ยตรงนี้มันเป็นโค้งเห็นไหม แล้วมันเป็นโค้งแบบซิกแซกเป็นเป็นตัว S ด้วยนะนิดนึงนะแต่ว่าไม่ต้องไป worry พี่เดี๋ยวเราจะเริ่มวาดจุดแรกนะครับไปทางนี้ดีกว่าเดินง่ายดีนะครับเพราะฉะนั้นจุดแรกเนี่ยที่อยากจะให้พี่มาเลยก็คือเอาง่ายๆคือพี่เดินจากถนนมานี่ปุ๊บนะพี่ก็มายืนตรงขอบนานี่เลยเสร็จปุ๊บนะพี่ก็กดเพิ่มจุด
Successfully added waypoint.
อย่างหนึ่งที่จะให้พี่สังเกตคือพี่เห็นไหมว่าจุดที่พี่ยืนอยู่ตอนนี้ที่เป็นฟ้าน่ะจริงๆมันคือคันนาแต่ว่าทำไมจุดมันไปอยู่ตรงนู้นแล้วเพราะว่าพิกัดของแต่ละช่วงเวลาไอ้ไอ้ช่วงเวลาที่เขาใช้ดาวเทียมในการถ่ายภาพถ่ายดาวเทียมมาเนี่ยพิกัดมันมันอาจจะเพี้ยนไปแต่ณพิกัดอยากจะให้พี่เชื่อพิกัดณปัจจุบันคือพิกัดที่ที่ตัวรีโมทเนี่ยมันรับสัญญาณได้จริงๆนะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับที่อยากจะให้พี่มองคือพี่มองไปทางด้านโน้นเวลาพี่มองแล้วพี่ลากเส้นตรงไปเนี่ยจุดต่อไปที่พี่จะไปจุดคือจุดไหนข้างๆกระบะไหมอ่านะครับเราก็จะเดินไปแล้วก็ไปจุดข้างๆกระบะต่อครับไปอ่าพี่ก็มายืนตรงนี้อ่าโอเคแล้วพี่ก็กดเพิ่มจุด waypoint ซี สอง เห็น ไหมครับ
Successfully added waypoint.
เขาจะเชื่อมจากจุดแรกไปจุดที่สองนะครับมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่คือตัวนี้เขาอำนวยความสะดวกพี่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ซี สอง ซี หนึ่ง เนี่ยมันคือตรงนี้ครับพี่จะเห็นจุดจะมีปุ่มอยู่ด้านล่างตรงนี้คือ ซี สอง ตรงนี้คือ ซี หนึ่ง ถ้าพี่เดินมาแล้วพี่อยากจะปักพิกัดตรงนี้อ่าสมมุติว่าสมมติว่ายังไม่ได้ปักนะแล้วพี่อยากจะปักพิกัดนะพี่สามารถกดปุ่มนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ไหม
Successfully added waypoint.
มันจะเหมือนกับจิ้มหน้าจอเลยแต่ว่าเราจิ้มที่นิ้วชี้แทนอ่าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เดินไปที่จุดต่อไปซึ่งจุดตรงนี้ต่อไปเนี่ยเป็นเส้นตรงเลยเห็นไหมกดไล่อากาศอัตโนมัติโดยการกดค้างพี่อ่ะกดค้างโอเคเห็นไหมพอออกทุกหัวเขาจะหยุดเองเลย
Trapped air cleared.
โอเคไหม
Start operation. The drone is about to take off.
อ้าว อ่า
Please keep your distance.
เอื้อมมือไปถอดปลั๊กข้างในใจเย็นๆนิดนึงนะเห็นไหมถอดแล้วนะพอพี่ถอดปลั๊กด้านล่างเสร็จปุ๊บนะครับพี่ดึงอันนี้ขึ้น นะ ถอดออกไปเลยนะถอดไปเลยจะให้ถอดอันนี้ออกโดยการ ขันเกลียวอันนี้พอพี่ถอดถังออกนะครับถอดท่ออันนี้ออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ช่วยอุดท่อมาให้ตัวหนึ่งคือตัวนี้พี่ก็เอา อุดเข้าไปตรงนั้นเลยครับอุดจุ๊บจุ๊บโอเคแค่นี้นะครับแค่นี้ฝุ่นที่มาจากเรื่องของการหว่านปุ๋ยเนี่ยก็จะไม่เข้าท่อนี้แล้วนะครับอ่าเสร็จปุ๊บนะอันนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าใบกันปุ๋ยฟันใบพัดครับเนื่องจากการบินหว่านปุ๋ยเนี่ยเวลาเขาบินไปเนี่ยมันจะมีจังหวะกระดกไปกระดกมาแล้วปุ๋ยที่มันเหวี่ยงออกไปเนี่ยหว่านออกไปเนี่ยมันจะกระเด็นขึ้นมาอาจจะโดนใบพัดได้ค่อนข้างเยอะปุ๋ยที่มันหว่านออกเนี่ยนะครับปุ๋ยที่มันหว่านออกเนี่ยมันก็จะฉลับอันนี้แล้วก็จะพุ่งลงพื้นมากมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้คือใบปัดสำรองครับในตัวเขาเนี่ยมีติดตั้งอยู่แล้วซึ่งใบนี้เป็นใบเวอร์ชั่นพิเศษคือ อ่าตัวตัวโครงเนี่ยเป็น เอ บี เอส แต่ว่าตัวใบปัดเนี่ยเป็นสแตนเลสแล้วเวลาเขาเจอพวกปุ๋ยแข็งๆหรือว่าเจอพวกกรวดพวกหินที่อยู่ในปุ๋ยเนี่ยมันจะไม่หักแล้วไม่แตกแล้วเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะแตกกินมันจนไม่เหลือเลยแบนเลยนะครับอ่ามาดูเลยสี่สิบลิตรตรงนี้นะตรงนี้เขียนว่าสี่สิบลิตรแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเท่าที่เรา ส่งสอนลูกค้าหว่านเนี่ยถังเนี้ยถ้าเราบรรจุเต็มขอบตรงนี้เลยเนี่ยถ้าเป็นยูเรียเนี่ยจะสามสิบกิโลพอดีนะครับชุดหว่านก็จะประกอบไปด้วยใบปัด
มอเตอร์ใช่ไหม
อ่าเป็นมอเตอร์ครับเป็นใบปัดอยู่ข้างในนะครับเป็นมอเตอร์ รอบสูงสุดเนี่ยประมาณ สองพัน รอบยิ่งรอบสูงก็ยิ่งหว่านไปได้ไกลจุดนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าตัววัดน้ำหนักเป็นสปริงวัดน้ำหนักนะครับตรงนี้เขาจะวางตัววัดน้ำหนักจะวางไปที่เฟรมของตัวลำแล้วก็จะทำการวัดน้ำหนักปุ๋ยที่อยู่ในถังตลอดเวลาที่ทำการบินหว่านอ่าตรงนี้เขาเรียกว่าสลักยึดนะครับดึงสลักยึดขึ้นแล้วหมุนเก้าสิบองศามันจะมาค้างอยู่ตรงนี้เขาจะบอกเลยว่ามีลูกศรอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุน เรียบร้อยนะครับนี่ถังหว่านชุดหว่านออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีที่มันหมุนได้อิสระตัวนี้ไม่ใช่ตัวกวนปุ๋ยครับตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เพื่อที่จะวัดว่ามันมีปุ๋ยอยู่ที่ระดับนี้อีกหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยมันจะหมุนไม่ไปแต่ถ้าไม่มีตัวนี้มันจะหมุนอิสระได้นะครับมันก็เป็นตัววัดอย่างหนึ่งว่าปุ๋ยมีหรือปุ๋ยไม่มีส่วนตัวกวนเนี่ยมันอยู่ข้างในครับเป็นเป็นแท่งโลหะสีเงินพอผมหมุนนะครับเนี่ยพอผมหมุนเนี่ย แท่งสีเงินเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆถังหว่านเนี่ยเราก็ใส่ลงไปตรงๆเลยครับพี่แล้วก็ปล่อยสายลงไปก่อนนะครับแล้วก็เอาถังเนี่ยนะครับใส่ลงไป แค่นี้เพราะว่าไอ้ตัววัดน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องวัดเนี่ยครับพี่ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับเสร็จปุ๊บนะสำคัญมากตรงนี้นะครับให้พี่ดูนะครับมันจะมีมันจะมีปลั๊กซ่อนปลั๊กเนี่ยมันจะต้องเสียบตรงนี้
เสียบคนละที่ก็ยาย
ยาเสียบตรงนี้แล้วก็มีปลั๊กอุดตัวตัวกดเนี่ยตัวกดต่างๆเนี่ยมันหันมาด้านนี้เพราะฉะนั้นปลั๊กเนี่ยก็ต้องหันอย่างนี้เหมือนกันอย่าลืมนะพอพี่เอาถังออกพี่ก็เอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปโอเคนั่นแหละครับพี่เอาตรงๆอันนี้ก็ให้เก็บสายนี่ก็เอาฝาเนี่ยไล่เข้าไปอย่างนี้นะเอียงๆเข้าไปอย่างนี้ นะพี่นะเนี่ยด้านนี้มันก็จะช้อนช้อนท่อนี้พอดีเห็นไหมพี่ก็กด
ผมชื่อนายสมนึกเอกวิไลอยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกตอนนี้ทำนาสองร้อยกว่าไร่ช่วงหน้าแล้งก็มีทำแตงโมปีหนึ่งประมาณสองรอบรอบละประมาณห้าสิบไร่ผลผลิตบางครั้งก็ดีบางครั้งมันก็ไม่ดีตลาดราคาไม่ดีโควิดมันตันคนพ่นฉีดยาหายากขึ้นบางครั้งนาเราได้กำหนดพ่นยาพ่นปุ๋ยมันก็ไม่ได้ตามที่เรากำหนดต้องการนี่เราคือปัญหาครับที่ผมจึงตัดสินใจมาซื้อโดรนลองพ่นดูแล้วก็ถูกใจการฝอยการละเอียดของน้ำอะไรนี่ถูกใจมากมีคนพูดว่าใช้โดรนฉีดยาฆ่าหญ้าไอ้ความละเอียดของเราจะไม่ได้ผลผมไม่เชื่อครับเพราะผมทำเห็นกับตาแล้วได้ผลดีมากครับละเอียดทั่วคนที่สนใจอยากจะจ้างทีมงานผมไปก็ฝากเบอร์โทรด้วยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สี่ สี่ สอง หกชื่อสมนึกบ่อดินนะกัน